ย
หนีดอก
บ้านเพอเวอร์
หนีดอกนี่นะพูดละ จะได้ก็ได้พูดละ
โอ้ยแบบลาย
ก็เฮ็ดเอา
ปาด เบาหนึงเอากระตามาเบาหนึง โอ้ย เบิ่งนี่ครับผมพี่น้อง โอ้ย โอ้ยเบาหนึงเตะลมบางงางกะนี่ตัวดอกเพิ่นแข็ง ไปคนครับผมพี่น้อง อย่าเก็บหมดก่อนเด้ออย่าเก็บหมดก่อนเด้อ จงไว้ให้แน่จงไว้ให้แน่ โอ้ตายแล้วตายแล้วยายสีล้มปานแตกเลย อยู่ถึงบ่โอ้ข้างในผมพี่น้อง
หลายกระโดดกระเดีย นอนเก็บก็ยังได้
พุ่นนะ
ว่าแต่นั่งเก็บ
ว่าโพดโพอีดีที่พี่น้องเนี่ย
พุ่นไปนอนเก็บ
คนบ่เข้าดอนนี่ครับผมพี่น้องครับ พี่น้องเพิ่นบ่เข้าดอนนี่ครับ โง่ พุ่นเก็บเก็บเร็วๆๆๆ เก็บช่วยกันเก็บช่วยกัน
เอาอ่อนๆแอแหละ
มันบ่แข็งบ่
มันบ่
เอาญาติกันละบาด
ที่แต่เสาอยู่คืออ่อนแอแหละอยู่
คนข้างหลังข้างหลังพี่
สวยกว่านี้แองอ่อนได้นี่
ข้างหลังข้างหลังพี่
มันหล่น โอ้ มีสิทธิ์เลือกตัวนี้มาแต่เสา
มีสิทธิ์เลือก
เหรอปาด
กระโดดกระเดยอยู่
กระดอกแข็ง
ทำกันเลย
ๆโอ้ยบ่อืด
โอ้ย
แม่งดอกไง
บายใช่ละลายดอกหลายมันหมุดอันนั้น เพพังหมดบ่ป้าพี่พูดได้ละลายพูดโหนนึงต้นนาเจ้าเอากระตากระตา
ตามมาตามมา โอ้ย เลือกเอาเลือกเอา
เอาดอกนุ่มๆ โอ้ยอย่าเปียดเปียด พ่นพ่นดอกหนึงบ้าหนึงนั่นนั่น
นั่นน่ะอยู่ใต้นั่นอยู่ใต้อยู่ใต้
โอ้ได้ก็ยังเนาะอ่อนอยู่เนาะ
สองดอกนี่
โอ้ยสองดอกนี่พี่น้อง
แข็งๆ
เป็นจังไดเอาก็เก็บเอาแล้วเนาะ
บ่ หลายหลาย
พุ่นพุ่นดอกหนึงจุ่มๆป้าดนะพุ่น
พูนพูน
เตรียมอาญะ
อะเนี้ยเลย อะเนี้ย
โอ้ยเหยียบโอ้ยเต็มคาราเบลเลยครับ ปีดอกหนึ่ง โอ้ย บีกกับบ่ทัน เต็มคาราเบลเลยครับ
โอ้ดอกบักใหญ่เลยพี่สี
เออ
เอ้ยบัง
จะเต็มตาไว้รุ่นนี้แหละ
เก็บเพิ่มเพิ่ม
ได้ละได้ละที่ละไม่ตา
โอ้ยเก็บโหลด เอาความเร็วพี่น้อง เอาความเร็ว เอาความไว
ความเร็วความเร็ว
เก็บซอยกัน บ่ว่าสิยืนถ่ายอย่างเดียว โอ้ย เห็ดไหม
เปิดไปให้เด้อ
เออ ผู้หนึ่งเป็นคนเปิดไว้เด้อ เออ ผู้หนึ่งเป็นคนเปิดไว้มันสิเหยียบ เอากระต่ายพี่สีไหม
โอ้ ไม่เอา
โอ้ย โอ้ย
แดงจึ้งถึง โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เลือกเอา หน้าตาโพด ใช่ยัง ดอกหน่อยนี่
เอาสิเอา
ปาดนี่ก็ปาด ไปทางไหน เต็มเลย กระโดดยังไงเนี่ยหัน
โอ้ เหยียบเลย <laughs> เมาหนึ่งเตะไปอีกแล้ว เบิ่งนะพี่น้อง พี่ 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 โอ้ยเนาะ
เห็น
อันนั้นเจ้าของเป็นคนเปิดไว้ได้เลยพี่น้อง
เปิดไปถ่าเพิ่นว่า
ข้างหลังพี่สีอีกเนี่ย
ครับ ไหน ใส่
นั่นนั่น
ข้างหลัง
อยู่มองงามนะเนี่ยไปนะ
บ่เห็นบ่
ใส่มันบังใบไม้ใบเดียวก็
บ่พุ่นเอาไปซื้อมือเจ้าพุ่น
อ๋อ โอ๊ย ตาย เอ้ย เดี๋ยวตาออกมาบ่เนาะ หอยอยู่กอไผ่
ไปเอาตัวนั้นตัวนั้นงาม
ใช่
กระดกยังไงท่าน บ่ได้เห็ดไข่ดอก เป็นเห็ดโขงเด่นนี่
เห็ดไข่เขาเก็บเอาไว้แล้วล่ะ คือ มาครับผมพี่น้อง มาพ้ออีกหมู่หนึ่งไว้นี่ครับ พี่สีแล้วย่างสำรวจดงเราครับผมพี่น้อง พี่ พี่ โอ้ เกือบเหยียบ เกือบย่างไปหน่อย
มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย
โอ้ย
หาบเอา อยากฟังงานอยู่ เราเป็นหนีบอยู่
พอเก็บ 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 โอ้ย
โอ้ย ขันมามื้อวานนี่เป็นมันสิพอดี บ่ได้ถิ่มจักดอกเด้อ ขันมามื้อวาน มามื้อนี้เกือบบ่ทัน
เกือบบ่ทัน
อ้าว
อู้นดอกนึง พี่สีเพิ่นแดงๆ เอาจุ่มๆ พุ่น
เฮ้ย
นั่นๆๆๆ เปิดไป เออ
โอ้ย
กำลังงะ กำลังอัน
ดอกงามแน่ก็บ่เห็นเด้ เห็นแต่ดอกมันบานเฒ่า
เห็นอยู่บ่ บ่าวนึงเก็บไหม เก็บทำไม เก็บทำไม เบ้อ เก็บ เก็บ เก็บ
นี่แหละ เก็บ ดอกใหญ่ๆ อย่าเหยียบ ดอกน้อยเหยียบถิ่มด้วย
เหยียบน้อยๆ เหยียบถิ่ม เอาแต่ดอกบานๆ
เออ แต่ดอกบานๆ มัน นะ เอาไม่นะ เอา
โอ้ย
เอา เหยียบถิ่ม
ข่อยบ่ได้กินเห็ดข่อยละหาวเหรอ
โอ้ นั่นๆๆ
โอ้ย พี่น้องเบิ่งเลย โอ้
เอา
พี่สี
เอาเหยียบแล้วนะ
นั่น บ่ทันได้เหยียบ เหยียบกระซ่างมันเฒ่า มันเฒ่า
บ่ โอ้ย เปิด
ซ่อนมันดอกไง
เนาะ พูละ
พี่ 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 เบิ่งหนึ่ง ป๊อด สี่ห้าดอก เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
โอ้ย สิเอาอันไหนเนี่ย อันนี้พูละ พูละ ดึงไปหงายปางงางอยู่บัดนี้
หมุน
โอ้ย โอ้ย บายบ่ได้ จะแม่นคือผู้เก็บครับ
เดี๋ยวบอกให้มาแต่หนู บ่มา นี่แห้ง
ว่าคือสิงามเนาะ
เออ ดึงไม้ไปว่าหันได้เลย หงายปางงาง
อู้
โอ้ พี่ ใต้ใบไม้ พี่สีงัดออกแน่
เบิดนั่นน่ะ โอ้ย จนอันนั้นก็ไปนอน
โอ้ย ปล่อยไป
เดี๋ยวบ่โลด หลายพี่น้องเอ้ย จะเลือกเอา
ล้างได้จังเอาเด้อ
โอ้ย บ่นั่นก็พากันลุ่มเก็บเห็ดกอพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ มันเต็มตาละเห็ดกอเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ดอกใหญ่หลาย
ไม่อยากสิเว้า พูน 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 อ้อมพูนอยู่ป่าทั้งพี่แม่
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้ย เปรต เปรต
โอ้ย
ข้างหลังก็มีได้อพ่อบอก
แม่น นี่คือกัน
เดี๋ยวตาได้ใส่เถอะ โอ้ย ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย เปิดไป เปิดไป จะดอกยังไง โอ้ย เหี่ยมือกับปาน นี่พอได้ยอกอันกระตาลงบ่ พุ่น พุ่น ดอกหนึ่งพี่สี พี่สีดอกหนึ่งฟังทางพุ่น
บ่ดอกหนึ่งเด้อ สองดอก สามดอก เอาละก็ได้ อ้าว เบิดล้นแล้วมึง
อ๋อ ใส่ตา ใส่ตา
โอ้ย สั่นๆ ลงบาด
โอ้ย บ่าวหนึ่งก็เก็บคักเก็บแน่พี่น้องเห็ด พุ่นอยู่ขวามือพุ่นบ่าวหนึ่ง
สั่นลงสิเอาอีหยังล้างเอา สิบ่มุ่นบ่
กองเอาคือน้ำประปา
เอากระซ้อนกอง
เออ กองเอา
ล้างแล้วใส่หัวเทบึ้มเลยบ่ หัวกองเอาบ่
หาหัวที่มันมีก้นมวย
หลอดหัว เอาซึ่งนี่ก็สิบ่ได้หลอดเบิด
ซึ่งบ่ได้ดอก หัวที่มันมีก้นมวยหนึ่งโลด
เอาหยังกระดกกระเดี่ยแท้บัดนี้
โอ้ย
ได้หายได้ขาด
ดอกมันบ่เอา โอ้ย หลาย
หลายก็หลายโพด
อู้ย หัวงาม นี่กระโดดมาพี่น้องนะ
โอ้ย
จิจินี่
พี่ พี่ แป๊บนึง พี่ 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 ใส่เงาไหม
โอ้ย มันพี่น้องเอ้ย เขา เขา
นี่ แป๊บนึง เหยียบ อยู่ตีน อยู่ตีน โอ้ย เต็มตาน่ะเราพี่น้อง เอาใส่ตาขาวก่อนบัดนี้ เต็มตานี่ก็สิพากันเอาไปเมือบ้านก่อนครับ มันสิมุ่น ขอบคุณนะครับผมพี่น้อง
ล้างนี่ล้างเอาบ่ได้เด้
ให้ผู้อยู่บ้านล้างไปเลย
ต้องซ่อนกองเอาพี่น้องเอ้ย เอากินแต่น้ำ ดอกมันกินบ่ได้ มันเฒ่าหลาย
อ้อมกินแต่น้ำมัน
เก็บนะ
โอ้ จะเป็นคือผู้พ่อเนาะ ผู้ถ่วง นี่บ่
คืออยู่บ่
เก็บ เก็บ เก็บ
ยังแข็งอยู่บ่
โอ้ย กำลังขึ้น โอ้ย พี่ยัง
ยังขึ้นบ่
อยู่แค่อยู่กำลังขึ้น
โอ้ย นี่ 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 แค่นี้ซ้ำนี่ โอ้ย แน่ นี่คือผู้พ่อนี่
เออ
หน่อยๆ นุ่มๆ เลย
พูดยากจัง โอ้ย เห็น
ลูกพ่อยังสิตาบ่ดี หาเห็ดบาด โอ้ พากัน พากัน
โอ้ย บ่เห็นขนาดนี้
ปาด มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ ใส่เบิ่ง ปาด สี่ดอก
บ่ได้สีมันก็บ่เห็น
ปาด
ถืกตีน
อ้าว
โอ้ สี่
ถืกตีนบ่าวหนึ่ง
บ่าวหนึ่งเตะ
บ่หลบทางเนาะ
โอ้ย มันเอาบ่ได้แต่ละ
มันเอาดอก เอาดอกจุ่ม
นี่ หันมานี่นะ
เดี๋ยว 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 ใส่ เอาเก็บ
มันดอกงามนะ ไม่ได้ เว้ย
นี่หยัง
กิ้งกือ
นี่ครับผม ดอกตูมครับ
โอ้ เห็ดแดงกำลังเก็บมา
โอ้ย เฒ่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เฒ่า โอ้ สองดอกจ้ะ
แบบของเปล่า เปล่าไปตามเขา ก็ต้องมันเห็นนี่ มันก็เห็น
เออ ตะกี้มันออกแถวนี้เต็มนึงเดียว
เออ เต็มแดง
มันต้องย่างไปฟังทางนี้
ไป
ย่างไปฟังทางนี้ มา มันก็บ่ได้เกิดไปหมดสมองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพากันฟ้าวเก็บเอา สักพักมันพ้อ มันพ้อ มันแม่ เคยออกอยู่แถวนี้ ต่อกันมานี่ตัว เห็นบ่ เออ เก็บโลด <coughs> เดี๋ยวละ มันออกอยู่ซื่อใดวะ เด้ นี่หม่องใดเฮ้ยยาย มันเกิดอยู่ใจสูงๆ นำเจ้าเหรอบ่าวหนึ่ง เกิดอยู่ใจสูงๆ นำเจ้า ฮะ มาพี้ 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 พี่สีพอแล้วครับ โอ้ย พี่ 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 บ่าวบอยบ่มีมีดครับ มีดนำบ่าวหนึ่ง บ่าวหนึ่งเก็บครับผมพี่น้อง นะครับ นี่บ่าวหนึ่ง มีดอยู่นำบ่าวหนึ่งครับ มีดนำบ่าวหนึ่งปาดขา เอา ตาก็บ่ว่าง โอ้ ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกงามๆ ยังงาม ยังงามอยู่
โอ้ จูม
โอ้ย บ้านเปิงเซิงเลยครับผม นะครับ ห่วย ไปตำป่นน่ะ ไปตำป่น คือเห็ดโคกเห็ดข่านี่ ตำป่น ตำแจ่วแห้งคุยไหม อิหยังบ่หนึ่ง
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดข่อย เห็ดข่อย เห็ดข่อยเลย โอ้ มีดอกเดียวสามคน ดอกเดียวสามคนเลยบ่
หลังจะถามว่าเห็ดไข่มันมีดอกเดียว
เห็ดข่อย เห็ดข่อย
กันบ่ได้ เห็ดไข่ดอกเดียว
ตำป่นแบ่งกัน
ดมบ่วะ
เออ ดมพุ้นละปอดสองปอด บ่ต้อง
เห็ดไข่อะติ เออ อันนี้ก็เจ้าเห็ดไข่อะติ
เห็ดเผิ้งแดงบ่ นี่มันเกิดอยู่นี่ นี่ นี่ จักใครละเก็บออก มันเกิด มันนี่ มันเกิดอยู่หม่องนี้ล่ะนี่ ใช่ โอ้ย คุณตั๋วดาว ย่างหาเห็ดนำกันครับผมพี่น้องครับ โอ้ย <coughs> เห็ดไปไหนหมด เห็ด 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 มาจั่งซี้ละ มาสวย มาบ่ทันเขาเจ้า ใกล้ตัวไปพ้อเห็ดก่อแดงอยู่หั่น ครับ นั่น พาพี่น้องย่างเลาะดงครับ เอาแบบบ่ต้องตัดต่อยากพี่น้อง ยาวยาวยาวไปนำกันโลดครับผมพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ เห็ดขาวก็บ่เห็นพ้อดอก เขาเจ้าเก็บไปหมดเหรอ ย่างนำก้นเขาเจ้าบ่จักนี่ มีอยู่บ่พี่ศรี ไม่เห็นเลยเหรอ ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ คืออึดยากแท้พี่น้อง โอ้ย ยุง โอ้ มา บ่าวหนึ่งพ้อเห็ดหยังครับ เห็ดหยังบ่าวหนึ่ง เห็ดขาว มันแม่นเห็ดบ่ล่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นจ้อย ตายแล้ว ป๊าด พุ่น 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 ปื๊ด ขาวจานพาน ป๊าด พี่ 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 พี่น้อง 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 เก็บเลยบ่าวหนึ่ง โอ้ ดอกจุ่มก็มีครับ จุ่มสามดอกพุ่นนี่ สี่ดอกพุ่นนี่ เห็นบ่ มันมีสองดอก ใต้มือเจ้าอีกดอกหนึ่ง นั่น อีกดอกหนึ่งบ่ทันได้หมด
ตีนก็มี เอ้ย เหยียบ
คนอยู่ขวามือน่ะ เออ โอ้ย เหยียบเปียๆ เลย
น้องเอ้ย
หมดอันเนี้ย
ดอกนี้บักงามเลยนะ เอารถ
โอ้ เหยียบแล้วก็เอาไป
แต่ราคาก็หลายกลุ่มนะ
ที่กลุ่มเหียงก็คือบ่ตัด กระตากระบัง คนกระบังเห็ดพร้อมพี่น้อง นะครับ นั่นดอกหนึ่งอยู่ใต้ตีนนะ เห็นไหมเออ แล้วมันมีเห็ดกระด้างเนาะ เอาปะ มันมีเห็ดกระด้างเนาะ นำขอนไม้จังซี่เนาะ นี่ มาหนึ่งเอานะ เห็ดขอน เห็ดขอน เห็ดกระด้าง เกิดนำไม้จังซี่นะพี่น้องนี่
ไปซุป
ไปซุป กระด้าง เห็ดกระด้าง เกิดอยู่เสาไฟฟ้า นี่เด้ดอกหนึ่งบ่หนึ่ง แม่น สลับเอาหนึ่ง โอ้ เห็ดกินบ่ได้
เห็ดขาวบ่นี่
โอ้ย เอาแม่นบ่หนึ่ง เดี๋ยวๆ เก็บ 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 เห็ดขาว เห็ดขาว เห็ดขาว
เหยียบ เหยียบ
ถอย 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 โอ้ หลายดอกอยู่ครับผมพี่น้อง
เสียงคนตะบอกกันพี่น้องเอ้ย คนขึ้นป่าขึ้นดอนครับไป
มีอีกบ่
ลม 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 เมื่อยแท้ เขาขึ้นล่างเนาะ บัดนี้เขาเป็นหยังเนาะ มีดอก
เก็บ เก็บ เก็บเลย เอาเจ้า สองดอกว่ะ
สองดอกพี่น้องเอ้ย
ดอกงามอยู่ครับผมพี่น้อง ขายาวสากหลาก ครับผมพี่น้อง ตามมาครับ ตามมา ตามมา ตามมาดูชัดๆ เลยครับ โอ้ย มาหนึ่ง มาหนึ่ง เอาดอกตุ่มนี่ ดอกตุ่มๆ นะ
ตุ้มๆ เอ้า ทำไม นี่ดอก
นี่ นี่ดอกนึง นี่ อยู่ใต้ไม้ ใต้ใบไม้
โอ้ย มันอันนี้ละ แต่มันก็ยังแข็งอยู่เลย
ดอกแข็งนี่ สองดอกตัวนั้น เดี๋ยวดู ครับ อ่ะ อันนั้น ดอกนั้นละ เห็นอย่างขายาวๆ
ใช่
ข้างหลัง
อ๋อ นั่นดอกตุ้มตัวสองดอก
เอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามหลาย เอาเลยพี่น้อง เอาบ่ได้ดอก
ข้างเขาหน้าคุณ
เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดไข่ต้องเป็นคนเก็บ บ่ได้เห็นก็สิว่าแต่เห็ดไข่ เห็ดไข่เหรอ
ครับผมพี่น้องครับ
เอาแต่เห็ด
สรุปคลิป EP ที่ 2 ครับผม ได้เห็ดกอ เห็ดขาว เห็ดไข่ครับ สรุปร่วมกันครับ พี่สีก็สิเอาเห็ดไข่ไปป่นครับผมพี่น้องครับ พุ่นนะครับผม <laughs> ป่นสู่อยากสู่กินสู่น้องนุ่งกินคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็โชคหมานอยู่ครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ บ่าวหนึ่ง พี่สีครับผม มื้อนี้ก็สิขอตัวออกเมือก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ค่อยพบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย